สวัสดีครับเซลล์ภูมิสามเหลี่ยมออโต้ครับรถสวยรถดีต้องที่นี่เลยสามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้เซลล์ภูมิจะมาชม Honda ไม่ใช่สิ Toyota Yaris 5 ประตูมีทั้งหมด 4 คัน มีให้เลือก 4 สีมาดูกันเลยครับคันแรกเลยเป็น Toyota Yaris 1.2 G 1.2J สีแดงเนาะ มากับไฟหน้าที่เป็น อย่างนี้สวยๆงามๆไฟเลี้ยวในตัวแต่คันนี้ไม่มีตัดหมอกมาให้นะครับ แล้วก็นี่เลยโลโก้ Toyota แต่จะพามาชมห้องเครื่องกันก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปถึงที่อื่นเอาห้องเครื่องคันนี้ก่อนว่าเป็นยังไง ห้องเครื่องคันนี้ สวยแบบนี้ งามแบบนี้ นี่เลยครับห้องเครื่องใหม่ๆกริบๆรอยน็อตไม่มีขยับไม่มีขันไม่มี หรือแงะแกะ สักจุดเลยครับผมนี่ ดูห้องเครื่องกันละ ไปดูภายในกันว่าจะสวยแค่ไหนคันนี้มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับที่แก้มสองข้างของรถล้อแม็กมาให้สวยๆอย่างนี้เลยไม่ต้องซื้อเพิ่มคิ้วกันศาสตร์ก็มีมาให้ครับไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ภายในตัวรถมาพร้อมกับกระจกอัตโนมัตินะครับแต่ว่าฝั่งขวาเป็นออโต้เนาะปรับขึ้นปรับลงได้แค่ฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายเป็นต้องใช้มือเปิดขึ้นเปิดลงอย่างนี้อยู่มี ล็อกกระจกนะครับกันเด็กสำหรับคนที่มีลูกเล็กกันเด็กเปิดกระจกเองกดตรงนี้นะครับ ปลดล็อกล็อกรถนะครับแล้วก็ มีปรับกระจกมองข้างครับนี่เลย ภายในน้องมากับ หน้าจอสปอร์ตแบบนี้เลยครับ เครื่องเล่น DVD อย่างนี้มีมาให้นะครับ แล้วก็ช่องระบายอากาศครับช่องแอร์นะครับแล้วก็ ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับแอร์ ไม่ใช่แบบออโต้ แต่เกียร์นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้อยู่นะครับเป็นเบรกมือนะครับรถมาพร้อมกับเบาะผ้า แบบนี้สวยๆเลยครับ ไฟหัวเก๋งมีมาให้อย่างนี้เลยครับ2จุดเลย นี่ ม่านกันแดดมีมาให้เหมือนกันครับทั้งสองฝั่งครับผม มาชมด้านหลังผู้โดยสารตอนหลังกันครับว่าเป็นยังไง ผู้โดยสารตอนหลังของคันนี้ก็กว้างเหมือนกันครับผม กว้างๆแบบนี้เลย นี่คันนี้ค่าตัวน้องอยู่ ประมาณ 500,000 เอ้ยไม่ใช่ 400,000 กลางๆครับแต่ถ้ามีแบงค์10เหลืออยู่ 300,000 กลางๆเนาะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 นะครับ แล้วก็มาต่อกันกับคันนี้เลยครับ เป็น Yaris สีขาว สวยๆเลยครับ คันนี้ ค่าตัวน้องน่าจะประมาณ 600,000 กว่าๆครับ ถ้าแอดมินเดาไม่ผิดนะ ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม มาชมภายในกันเลยครับ ภายในของน้องมากับ สีดำนะครับคอนโซลสีดำแต่ตัวนี้จะใหม่กว่าตัวนู้นเนาะ ตัวนี้จะได้เครื่องเล่นวิทยุเหมือนกันครับ แอร์เหมือนกันเลย เกียร์ออโต้ด้วยครับ แต่ได้เป็นพวงมาลัย multifunction มานะครับ หน้าจอทรงสปอร์ตอย่างนี้เลย เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสำหรับ คนที่มองหารถสวยๆ นี่เลยครับ Yaris คันนี้ตอบโจทย์ครับ ราคาไม่แพงไม่แรงเกินไปนะครับ นี่เลย เป็น 5 ประตูที่สวยงามมากๆครับคันนี้ มาชมคันต่อไปเลยครับ คันต่อไปคือ Yaris 1.2 High นะครับ ค่าตัวน้องอยู่เพียง 500,000 กว่านะครับ แต่ถ้ามีแบงค์10เหลืออยู่ 400,000 กว่า นี่น้องพิเศษตรงที่ว่าน้องได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light ตรงนี้นะครับ ไฟตัดหมอกแบบนี้มาให้สวยๆเลยครับ รถมาเป็นกับสีดำนะครับ รถมาสีดำล้อแม็กสวยๆ อย่างนี้ไม่ต้องแต่งเพิ่มเลยครับ กระจกเป็นกระจกสีดำ มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยครับ มีคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะครับคันนี้ มือจับเป็นโครเมียมนะครับ นี่ ชมภายในกันเลยครับ ภายในน้องคันนี้มากับเบาะหนังนะครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะครับ กระจกเป็นกระจก อัตโนมัติเหมือนเดิมครับ ปุ่ม เหมือนเดิมเลยครับ ออโต้แค่ฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งคนนั่งตอนหลังและฝั่งซ้ายยังเป็นต้องแบบ ใช้มือดึงเอาอยู่นะ กดได้เหมือนกัน มีปุ่มล็อก กระจกเหมือนกันครับ ล็อกประตูเหมือนกันเลย อันนี้ใช้ปรับ พับกระจกนะครับ เนี่ยกดปุ๊บกระจกมันจะพับเข้า กดปุ๊บหนึ่งออกมันก็จะกางออก ปรับทางซ้าย ปรับกระจกมองข้างฝั่งซ้าย ปรับไปทางขวา ปรับกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับ คันนี้ได้เป็นระบบ push start ด้วยนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction หน้าจอสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้มีมาให้เหมือนเดิมครับ พวงมาลัยเป็นหนังนะครับ เดินด้ายสีแดงสวยๆหรูหราอย่างนี้เลย พวงมาลัยคันนี้มี โทร รับสายวางสาย ปิดเสียงนะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ เลือกเมนูนะครับ ฝั่งนี้เป็น cruise control นะครับ นี่เลยสวยๆอย่างนี้ คันนี้ได้ นี่เลยครับหน้าจอทัชสกรีนนะครับขนาด 6 นิ้วนะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับนี่เลยสวยๆอย่างนี้มีไฟ ผ่าหมากมาให้ด้วยนะครับ นี่ถ้าเรากด น้องจะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับนี่เลย เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับเบรกมือแบบดึงอยู่นะครับแต่ว่าได้ที่ชาร์จแบตตรงนี้มาให้ด้วยนี่แต่เราต้องหาที่เครื่องชาร์จมาเองนะครับ ไฟหัวเก๋งมีให้เหมือนกันครับกับคันก่อนๆนะครับนี่ ภายในอย่างนี้ มาดูม่านกันแดดกันฝั่งคน ผู้โดยสารฝั่งข้างซ้ายมีกระจกมาให้นะครับ นี่เลยฝั่งคนขับก็มีมาให้แบบนี้เหมือนกันครับ คันนี้พิเศษขึ้นมาหน่อยมีกล้องติดมาให้ด้วยนะครับกล้องหน้ารถนะครับไว้ ดูเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ ไปชมผู้โดยสารตอนหลังกันครับว่าจะกว้างแค่ไหนครับ ผู้โดยสารตอนหลังอย่างนี้เลยครับรถใหม่เหมือนออกศูนย์เลยครับ ราคาก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นครับสำหรับคนที่มองหาอยู่ตอนนี้เข้ามาดูได้เลยนะครับที่สามเหลี่ยมออโต้ครับ มาชม ด้านท้ายกันอีกครั้งครับว่าสวยแค่ไหน คันนี้ได้กล้องมองหลังมาด้วยนะครับนี่เลย สวยๆเลยครับเดี๋ยวจะเปิดตอนท้ายให้ดูนะครับว่า น้องสวยแค่ไหน นี่เลยครับข้างหลังของน้องกว้างๆแบบนี้เลยครับ จุของได้สะใจมีไฟให้ด้วยนะครับ สวยๆเลย หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถเข้ามาดูได้ที่ เต็นท์สามเหลี่ยมออโต้นะครับ รถ ทั้ง3คันที่ไล่มานี่ก็คือใช้แบงค์10เป็นส่วนลดได้ทั้งหมดนะครับแต่ยังเหลืออีก1คันนะครับที่ เซลล์ภูมิจะนำเสนอนะครับนี่คือ Toyota Yaris 1.2 Sport Premium นะครับ คันนี้คือแบบสวยที่สุดและเป็นตัวฉลองครบ 60 ปีเลยครับผมนี่ได้ล้อแม็กมาอย่างนี้ โลโก้ Toyota 60 ปีแบบนี้ แล้วรถเป็นสีดำนะครับหลังคาดำตัดด้วยสีขาวไฟหน้าเป็น LED มีไฟเลี้ยวในตัวพร้อมไฟตัดหมอกนะครับกระจังหน้าสีดำ โครงสีดำตัดด้วย โครเมียมนิดหนึ่งนะครับโลโก้ Toyota สวยๆอย่างนี้เลย นี่เลย กระจกมองข้างได้ไฟเลี้ยวในตัวไปอีกครับมีม่านกันสาดให้อย่างนี้นะครับ มือจับเป็นแบบ อย่างนี้เลยครับ สีสวยๆขาว สีขาวตัดกับตัวรถครับ มีโครเมียมรองกันรอยให้ด้วยครับ ภายในก็เป็นกระจกออโต้เหมือนกันครับ นี่เบาะเป็นเบาะหนัง 2 สี two-tone ครับ ดำตัดขาวปักหัวหมอนด้วยโลโก้ 60 ปีโตโยต้า คันนี้ได้ cruise start มาด้วยนะครับ engine start เนาะ start and stop ละกันเอาง่ายๆเลย ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปได้เลยนะครับ เรียกว่าตัวท็อปได้เลยทีเดียว หน้าจอเหมือนกันเลยครับ touch screen ขนาด 6 นิ้ว แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แต่ยังได้เป็นเบรกมือดึงอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่คันนี้พิเศษขึ้นมากว่าทุกคันก็คือได้กระจกปรับแสงออโต้นะครับ ฝั่งคนนั่งมีกระจกมาให้ด้วย ไฟหัวเก๋งมีให้เหมือนกันทั้ง2ทั้ง3คัน4คันเลยนะครับ นี่มีให้เหมือนกัน ฝั่งคนนั่งมีกระจกมาให้ด้วยครับคนขับฝั่งคนขับนะครับ คอนโซลน้องมากับสีดำนะครับ สวยๆอย่างนี้หน้าจอสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้นะครับกับค่าตัวน้องเพียง 659,000 บาท แต่ถ้ามีแบงค์10รับส่วนลดอีก 100,000 บาท เบาะยังฟิตฟิต firm firm อยู่เลยนะครับ นี่เลย มาดูด้านหลังตอนท้ายกันครับว่าจะกว้างแค่ไหน ด้านหลังตอนท้ายของน้องถาดเก็บของยังอยู่ครับยังไม่แกะเลยได้กล้องมองหลังแบบนี้ด้วยนะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุช่วยได้ และกล้องถอยหลังแบบนี้มาให้นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาดูรถได้ทั้ง 4 คันเลยครับ ที่เต็นท์สามเหลี่ยมออโต้ครับ ขอบคุณครับ